พี่น้องประชาชนว่าไงบ้างนะผู้ชมทางบ้านเราเนาะฟังธรรมะเข้าใจไหมเนาะนะปฏิบัติธรรมกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่เพื่อให้เกิดประโยชน์สุขสูงสุดต่อส่วนรวมนะต่อตนเองและส่วนรวมมันทำยังไง นะ อ้าวดู YouTube หมอเขียวทีวีนะคุณณัฐพร ได้ยินชื่ออาจารย์มานานแต่บุญเพิ่งส่งผลให้ได้ฟังคลิปของอาจารย์เยี่ยมมากค่ะ จะเป็นแฟนคลับรายใหม่ขออนุโมทนาในบุญกุศลของอาจารย์ค่ะอ้าวนะอนุโมทนาอ้าวมาได้เลยยินดีนะยินดีต้อนรับนะถ้าฟังแล้วได้ประโยชน์ก็ยินดีนะมีบางท่านก็ลาสิกขาเหมือนกัน <laughs> มีหมดนะมีแต่คนบรรลุธรรมคนลาสิกขาคนกระอักเลือดนะมีครบหมดเลยเหมือนกัน <laughs> bye bye เลยก็มีเหมือนกันนะมีครบโอ้นึกว่าจะมีแต่ bye bye เอามีเข้ามาด้วยก็มีเหมือนกันเนาะมีคนบรรลุธรรมเข้ามาด้วย <laughs> พระพุทธเจ้าทั้งองค์เลยนะเทศไปครั้งหนึ่งมีคนบรรลุธรรมนะ60 คนบรรลุธรรม60 คนลาสิกขา60 คนกระอักเลือดนะอาจารย์เป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้าก็อย่างนั้นเหมือนกันแหละนะ อธิบายธรรมะไปก็โอ้โหมีครบ นี่มีคนบรรลุธรรมบอกอ้าวนะได้ประโยชน์ก็ยินดีนะ ถ้าเมื่อไรโกรธก็ค่อยลาสิกขา ไม่พอใจก็ลาสิกขา <laughs> ก็อักเลือด <laughs> อ้าวยินดีโอ้นึกว่าจะมีแต่คนหมดไปนะมีคนเพิ่มเข้ามาด้วยก็มีเหมือนกัน อ้าวดีได้ปัญญาเพิ่มขึ้นก็จะเข้าใจ นะคุณวรนันท์ คนอดตายเท่าไหร่ใช้พรก.จนเศรษฐกิจพังทั้งประเทศอย่ามองมุมเดียวว่างั้นนะเคยศรัทธาหมอเขียวมากแต่ทำไมตอนนี้เปลี่ยนไป นะอวยนายกจนน่าเกลียดว่างั้นรัฐบาลบ้าซื้ออาวุธกู้เงินแบบไร้สาระไม่มีอัตตาเลยนะว่างั้นนะ เขาว่างั้นอ้าวครับความเห็นของคุณวรนันท์นะก็เอานะก็ลองตรวจสอบความจริงไปเรื่อยๆฟังไปเรื่อยๆหลายๆด้านนะ ความจริงที่คุณวรนันท์ได้ฟังไปว่า นายกไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้รัฐบาลไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้ก็เป็นข้อมูลมาอีกด้านหนึ่งนะอีกด้านหนึ่งก็ลองฟังดูด้านอื่นๆอื่นๆเก็บให้มันครบๆดูนะแล้วก็ใช้วิจารณญาณเอาตามความเหมาะสมนะก็ใช้วิจารณญาณดูนะ แล้วตรวจสอบไปเรื่อยๆอ้าวแล้วจะ เอาถ้าบอกว่าไปด้านเดียวอย่างงู้นสมมุตินะว่าเอาแล้วถ้าจะให้เชื่อด้านนี้ด้านเดียวว่าซื้ออาวุธกู้เงินแบบไร้สาระ ก็ต้องเอาหลักฐานมาสินะก็ต้องเอาหลักฐานมาสิใช่ไหมไม่ใช่ว่าฟังข่าวมาแล้วเราก็เชื่อตามเลย นะ ฟังข่าวมาแล้วก็เชื่อตามเลย แต่ของอาจารย์ก็มีหลักฐานนะ ก็มีหลักฐานของอาจารย์จะดูหลักฐานก็ได้มีหลักฐานเยอะแยะจะเอาหลักฐาน ที่เขาว่ากันมาด้านโจมตีเราก็ต้องฟังทั้งสองด้านนะด้านที่เขาโจมตีรัฐบาลโจมตีนายกโจมตีรัฐบาลว่าไม่ดีวิพากษ์วิจารณ์ว่าไม่ดีก็ต้องเอาหลักฐานมา ใช่ไหมเขาก็ต้องเอาหลักฐานมาอย่างนี้อย่างนี้แล้วมันเกิดผลอย่างนี้อย่างนี้ นะเอาละส่วนที่เขาด้านว่าเห็นว่าทำดีก็ต้องเอาหลักฐานมาเหมือนกัน นะเอาหลักฐานมาเหมือนกัน นะอย่างนี้เป็นต้นนะก็ต้องเอาหลักฐานมา เอาอย่างโควิดลดลงนี่มีหลักฐานไหมคุมโควิดได้มีหลักฐานไหมถ้ามีหลักฐานแล้วประเทศอื่นคุมโควิดไม่ได้มีหลักฐานไหมมีประเทศอื่นอดอยากมีหลักฐานไหมมีประเทศไทย พอมีอยู่มีกินแน่นอนละตกงานบ้างอะไรบ้างลำบากบ้างแต่ยังพอมีอยู่มีกินมากกว่าประเทศอื่นไหมมีหลักฐานไหมมี เห็นไหมมันมีหลักฐานนะมันมีความจริงปรากฏนะ มันมีความจริงปรากฏมีความจริงอันนึงด้วยที่ปรากฏตอนอาจารย์รับราชการอยู่นะโอ้โหคนขี้โกงมันขี้โกงกันแหลกลานเลยนะ ถ้าคุณเป็นข้าราชการคุณจะรู้ถ้าคุณเป็นข้าราชการซื่อสัตย์หรือแม้แต่คนสัมพันธ์อยู่คุณจะรู้ว่าตอนยุคก่อนลุงตู่เข้ามานี่มันไม่ใช่ขี้โกงกันแต่ใหญ่ๆนะมันตั้งแต่ใหญ่ไปถึงเล็กโอ้โหแหลกลานกันแบบ ขี้โกงกันมโหฬารกันจริงๆนะ พอลุงตู่เข้ามานี่หลายคนนะหยุดเลยหยุดขี้โกงเลยเพราะลุงตู่เอาจริง อาจารย์อยู่ในระบบราชการรู้ว่าหลายคนเขาเลิกทำเลย เลิกทำเลยมันไม่ได้โกงไปโดนหนักเลย หยุดกันไปเยอะเลยนะไม่ใช่ธรรมดานะลดไปเยอะเลยหยุดไปเยอะเลยไอ้ที่จับไม่ได้เนี่ยหยุดเนี่ยเยอะนะไม่ใช่น้อยๆนะเพราะว่าเกรงแล้วไม่ทำแล้วโอ้โหเอาจริงเอาจังเลยเนี่ยไอ้ที่ถูกจับได้เนี่ยก็ปรากฏตัวนั่นแหละ ไอ้ที่ถูกจับไม่ได้เนี่ยก็เยอะ นะอย่างนี้เป็นต้นนะก็เยอะ อย่างนี้เป็นต้น นะ ส่วนว่าซื้ออาวุธอะไรเนี่ยอาจารย์ก็ไม่ได้สนับสนุนหรอกเรื่องซื้ออาวุธอะไรอะไรนี่นะพูดถึงอันนั้นก็อาจารย์ก็ไม่ได้สนับสนุนหรอกแต่ถ้าจะว่าไปจริงๆเรื่องซื้ออาวุธก็นะถ้าเอาแค่พอเหมาะพอดีที่จะต้องใช้อะไรก็ว่ากันไปจริงๆประเทศไทยถ้าส่งเสริมคุณธรรมให้ได้มากโดยที่ไม่ต้องมีอาวุธเลยก็ยิ่งดีที่สุดแหละสนับสนุนว่าไม่ต้องมีอาวุธเลยดีที่สุดแหละ นะแต่ว่าองค์ประกอบตอนนี้ประเทศไทยมันก็ยังไม่ได้ มันยังไม่ได้ความดียังไม่ได้มากพอที่จะไม่มีอาวุธไม่มีอะไรเลยบางวันดีวันร้ายคืนร้ายก็มีคนจับอาวุธมายิงคนนั้นคนนี้ตายอยู่เนี่ยนะมันก็คนหยาบมันบางทีการแก้มันก็ต้องใช้เรื่องหยาบแก้มันก็เป็นหน้าที่ของตำรวจทหารที่เขาจะต้องมีตามสมควรนะแต่อาจารย์ก็ไม่ได้ส่งเสริมให้มีมาก นะ หรือกู้เงินแบบไร้สาระมันจะนะก็วิเคราะห์เอาว่าจะไร้สาระหรือไม่ไร้สาระตอนนี้นี่คน ตกงานไม่มีงานทำเลยและไม่มีกินเลยเพราะว่าเขายังไม่ได้เตรียมเศรษฐกิจพอเพียงไว้เขาไม่ได้เตรียมเศรษฐกิจพอเพียงไว้เลยไม่ได้เตรียมการพึ่งตัวเองไว้เลย เราจะปล่อยให้เขาตายไปแบบไม่มีอะไรกินอยู่เลยนะ มันก็ไม่ได้ มันก็ต้องต่อลมหายใจเขา ก็ต้องกู้เงินมาต่อลมหายใจก่อนแล้วก็สอนให้พึ่งตนเอง มันต้องทำสองอย่างคู่กันเหมือนคนไข้หนักอ่ะ มันคนไข้หนักมากๆนี่จะให้พึ่งตนเองอย่างเดียวเอากดจุดลมปราณเองโยคะเองแต่ก็ไม่มีแรงแล้วไปแงบไปแงบไปแงบมันไม่ได้นะนั่นก็ต้องต่อลมหายต่อท่อหายใจก่อนให้ออกซิเจนก่อนให้น้ำเกลือก่อนให้อะไรก่อนฟื้นมาแล้วค่อยมากดลมปราณดัดตัวอย่างนี้เป็นต้นนะค่อยมาเดินเร็วมาชิ่งอะไรค่อยมาออกกำลังกายค่อยมาพึ่งตัวเองได้ มันก็มันฐานะของ คนไข้มันก็ต้องเป็นอย่างนั้น ก็เหมือนกันตอนนี้สถานการณ์ความเป็นอยู่ของคนที่เขาช็อกเลยไม่คิดว่าตัวเองจะตกงานเลยแล้วมันก็ไม่มีกินไม่มีใช้เลยเนี่ย มันก็ต้องมีเงินหนุน แล้วเงินในประเทศมันก็ไม่มีมันถูกถลุงไปหมดแล้วมันก็ต้องยืมมา ก็ต้องมีทั้ง มาต่อท่อหายใจมีทั้ง แก้ที่ต้นเหตุคู่กันไปซึ่งก็ไม่ได้ง่ายเลยยาก ยาก ไม่ได้ง่ายเลย นะ ไม่ต้องอะไรมากเลยพวกเรานี่นะไม่ได้มีหนี้มีสินกันนะมารวมกันอยู่อย่างนี้ไม่ได้มีหนี้มีสินเลยมารวมกันอยู่อย่างนี้มาทำกสิกรรมไร้สารพิษเศรษฐกิจพอเพียงปฏิบัติธรรมแบบนี้นี่นะร่วมกันพยายามทำกสิกรรมกันเต็มที่เต็มที่เต็มที่เลยนี่นะ ผลผลิตยังไม่ได้มากมายมหาศาลอะไรเลยนะ มันไม่ใช่เกิดง่ายๆนะยิ่งยุคนี้ยิ่งปลูกยากทำยาก ไม่ได้ง่ายเลยนะ มาลงมือทำจริงสิเราจะเข้าใจว่าไม่ได้ง่าย แล้วชีวิตไม่ได้ทำกสิกรรมอย่างเดียวนะบางทีต้องไปแก้น้ำท่วมบางทีต้องไปแก้ถนนพังบางทีก็ต้องไปแก้อันนู้นอันนี้โอ้โหปัญหานี่ขนาดว่าเราลดกิเลสนะ เราลดกิเลสแล้วนะ ลดภาระต่างๆเยอะแล้วนะ มันยังมีวิบากเข้าเรื่องนั้นเรื่องนี้ที่ต้องไปแก้อันนู้นอันนี้ยุ่มยิ้มโอ้โห เยอะแยะไปหมดเลยวิบากมันยังมาเลยภาษาอะไรล่ะกับคนที่เขาเต็มไปด้วยกิเลสแต่กุศลยังไม่ได้เท่าพวกเรานะปัญหาเขาจะเยอะขนาดไหนนะจะปรุงอยู่ปรุงกินอย่างเดียวเขาก็ไม่รอดเองนะเขาจะมันมีเรื่องนู้นเรื่องนี้มากวนเขาด้วย กวนให้เขาจะต้องอย่างงู้นอย่างนี้อย่างงู้นอย่างนี้มันกวนชีวิตความเป็นอยู่นะเอาไหนต้องส่งลูกไปโรงเรียนเอาไหนต้องปัญหานู้นปัญหานี้อีก เขาก็ต้องยุ่งเรื่องนู้นเรื่องนี้สารพัดเรื่องของเขาอีก แต่ก็ต้องทำอยู่ทำกินไปด้วยนี่โอ้โหยากมากเลยนะ ขณะของเราเนี่ยแทบจะมุ่งทำอย่างเดียวเลยก็ว่าได้แต่ก็ไม่ใช่ว่ามุ่งทำอย่างเดียวมันมีปัญหาอื่นกวนด้วยปัญหาอื่นกวนด้วยก็ต้องทำแก้ปัญหาอื่นไปด้วย นะที่มันมีวิบากเข้ามา ถึงกระนั้นก็ตามเราก็มีเวลาที่มุ่งทำได้มากกว่าคนอื่นๆเขา ขนาดนั้นยังทำได้ไม่มากเท่าไหร่เลย ยัง เหลือแจกได้ไม่มากเท่าไหร่เลย ยังพอกินประมาณนึงแล้วก็เหลือแจกได้ไม่มากเท่าไหร่เลยมันยังโตไม่ทันใจเลยพูดก็พูดเถอะ โตไม่ทันใจเลย โอ้ยเสร็จแล้วแต่คนอื่นๆนะองค์ประกอบไม่ได้เท่าเราเลยดีนะ คนอื่นๆที่เขาเดือดร้อนอยู่ตอนนี้องค์ประกอบไม่ได้เท่าเราเลย เขาจะหนักขนาดไหน แล้วคิดดูซิรัฐบาลไปบริหารไปช่วยเหลือเขาเนี่ยนะเราจะหนักขนาดไหน รัฐบาลก็ต้องไปช่วยเหลือเพราะมันเป็นหน้าที่ของรัฐบาลส่วนเรานี่ไม่มีปัญหาหรอกเราพึ่งตัวเองได้ รัฐบาลก็ไม่ต้องมาช่วยเราก็พึ่งตัวเองได้แล้วเราก็ช่วยเหลือคนอื่นได้แต่รัฐบาลนี่จะต้องช่วยเหลือคนอื่นเขานะ แล้วองค์ประกอบไม่ได้เท่าเราขนาดนี้มันจะหนักขนาดไหน อาจารย์เปรียบเทียบพวกเรานะตอนเรามาอยู่ภูผานี่เท่าไหร่แล้วนี่ 6-7 เดือนนี่เนาะ 6-7 เดือนมาอยู่ตอนโควิดพอดีแหละ สรุปแล้วเท่ากับเราตกงานนะตั้งต้นใหม่พอดีเอาอย่างเงี้ยเราตกงานเหมือนกันแต่จริงๆไม่ได้ตกหรอกเพราะเครือข่ายที่เราทำมาอยู่แล้ว ศูนย์ที่เราทำมาอยู่แล้วแต่ละศูนย์แต่ละศูนย์แต่ละศูนย์ก็ตั้งหลักได้หมดแล้ว เสร็จแล้วพอเรามาอยู่ภูผานี่เวลาเดียวกันกับพี่น้องตกงานเราก็ตั้งต้นใหม่ก็เท่ากับไม่มีอะไรเหมือนกัน พี่น้องประชาชนก็ set zero เหมือนกันตกงานเหมือนกันแย่เหมือนกันเรามาอยู่นี่ก็เริ่มต้นใหม่เหมือนกันก็ไม่มีอะไรเหมือนกันเหมือนกับไม่มีอะไรเหมือนกันนะเท่ากันนะ เรากว่าจะตั้งหลักได้ใน 2-3 เดือนนะกว่าจะมีอาหารกินนะ 2-3 เดือนนี่ก็จะเริ่มมีกินแล้วเริ่มที่จะมีแจกขึ้นมาก็นั่นแหละประมาณ 3-4 เดือนเริ่มจะมีแจก นี่ขนาดว่าศักยภาพอย่างพวกเรานะ ที่ภาระต่างๆน้อยแล้วแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าไม่มีวิบากนู่นนี่นะมันกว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 นอยู่บ้าง แล้วก็ได้พยายามทำเต็มที่เนี่ยนี่ 6-7 เดือนนี่กว่าจะตั้งหลักได้มากเนี่ยกว่าจะ เริ่มแบ่งปันได้มากขึ้น 6-7 เดือนนี่ถึงขนาดนั้นเราจะต้องทำต่ออีกนะนี่แต่ละวันแต่ละวันก็ไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนนะนี่เพราะมันต้องกินใช้ทุกวันเราก็ต้องทำให้มากให้มากจะได้แบ่งปันออกไป ไม่ง่ายเลยไม่ง่ายเลย ถ้าไม่เอาจริงเอาจังนี่ไม่ง่ายเลยต้องลงมือทำจริงๆเราจะรู้ว่าแต่ละอย่างแต่ละอย่างนี่ไม่ได้ง่ายนะยาก ก็มีวิบากแทรกด้วยยาก ก็เห็นใจเข้าใจ อาจารย์เข้าใจแล้วลงมือทำสิเราจะรู้ว่าแต่ละอย่างนี่ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะ มันมีวิบากร้ายโอ้โหคอยสกัดกั้นคอยกวนด้วย ยุคนี้นี่ภาระของแต่ละชีวิตนี่หนักหนาสาหัสเลย ภาระที่มีอยู่หนี้สินที่มีอยู่โอ้โหหนักหนาสาหัสจริงๆ หนักหนาสาหัสจริงๆนะ ก็นั่นแหละรัฐบาลเขาเงินทองก็ไม่มีถูกถลุงไปหมดแล้วถูกคนขี้โกงเอาไปหมดแล้วก็ต้องยืมมาไอ้ที่ขี้โกงไปก็เป็นหนี้เป็นสินต้องไปชดใช้อีกต้องไปยืมมาเพิ่มอีกก็น่าเห็นใจเขา รัฐบาลก็น่าเห็นใจเขา นะเห็นใจรัฐบาลไม่ได้กู้เงินแบบไร้สาระหรอกมีสาระ กู้เงินแบบมีสาระและจำเป็นจริงๆเลย นะที่ต้องกู้มานะเขาก็ต้องลดอัตราต่างๆนะก็ใช่แล้วตามที่ว่านั้นนะไม่ใช่ว่าเขาไม่มีอัตราซะเลยหรอกเขาคนนั้นคนนี้ที่ทำงานก็ต้องลดอัตรา นะ นี่เป็นสัจจะอย่างนี้ <coughs> อ้าวแต่ก็ไม่เป็นไรนะแต่ก็เห็นต่างได้ก็ดีแล้วล่ะเห็นต่างก็ยังเสนอความเห็นเข้ามานี่ก็ถือว่าเป็นมิตรกันนะอาจารย์ว่าถือว่าเป็นมิตรกันคนเห็นต่างก็ยัง นะ แสดงความเห็นกันเข้ามาด้วยความปรารถนาดีแต่ยันดูนี่ปรารถนาดีนะนี่มีเจตนาดีเท่าที่ฟังดูข้อมูลที่ท่านที่ให้มานะคุณวรนันท์เนี่ยปรารถนาดีต่ออาจารย์ปรารถนาดีต่อสังคม เท่าที่ดูนี่ปรารถนาดีนะปรารถนาดีจริงๆอาจารย์รับได้ความปรารถนาดีปรารถนาดีเพียงแต่ว่าคนละข้อมูลเท่านั้นเอง นะมีข้อมูลที่แตกต่างกัน นะเอาก็ฟังข้อมูลหลายๆด้านหน่อย ฟังข้อมูลหลายๆด้านเก็บข้อมูลหลายๆด้านอย่าเก็บข้อมูลด้านเดียวเก็บมันทุกด้านทุกด้านทุกด้านแล้วก็ดูรายละเอียดไปเรื่อยๆเก็บรายละเอียดที่ลึกซึ้งไปเรื่อยๆเราจะเข้าใจความจริง นะเอาเก็บข้อมูลหลายด้านเอาติดตามกันต่อไปนะวิพากษ์วิจารณ์กันต่อไปได้นะมีประเด็นไหนประเด็นไหนก็นะเสนอมาอย่างนี้ละดีแล้ว นะเสนอมาประเด็นนี้ก็ดีแล้วล่ะนะ <coughs> คุณประมวลนะเห็นด้วยอย่างยิ่งกับท่านอาจารย์หมอเขียวครับคนเห็นด้วยก็มีอ้าวดีท่านที่เข้าใจก็ดี คุณ ฟาติมาติดตามตลอดชื่นชมอาจารย์มากค่ะคน ปายอ๋อนี่อยู่ที่ปายตกลง นึกว่าคนป่วย <laughs> คนปายนะคนปายไม่ใช่คนป่วย นะ คุณยุพินดิฉันอยากให้สสสักคนเอาสิ่งที่อาจารย์ไปพูดในสภาเสนอไปว่าควรแก้ไขความชั่วของคนก่อน <laughs> รัฐธรรมนูญไว้แก้ทีหลัง <laughs> จากที่นิสัย การเมืองดีแล้ว <laughs> ใช่ใช่ <laughs> ไม่รู้ใครจะกล้าไปพูดหรือเปล่า <laughs> เขาไปพูดก็ดีสิเนาะเอาฝากฟ้าฝากลมไป นะ คุณ พีรลักษณ์นะยุคนายกตู่เป็นนายกดีที่สุดแล้วเวลานี้อ้าวใช่คนนี้ก็เข้าใจ นะเข้าใจความจริงอย่างนี้ใช่ นะคุณวนิดาเห็นด้วยไม่ต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญค่ะเห็นด้วยกับการแก้ไขที่คนค่ะถูก คุณศิลปภาอาจารย์สวมสวดตัวหนึ่งกี่วันคะเห็นสีเหมือนเหมือนกันหลายวันแล้วค่ะโอ้โหนะมีคนสังเกตด้วยนะแล้วมี 2-3 ตัวนะใส่วนไปวนมางั้นนะเสื้อผ้าอาจารย์มีเท่านี้แล้วนะเขาให้ใส่ก็เท่าที่เห็นนั่นแหละนะเห็นอะไรก็เห็นอันนั่นแหละนะ เขาซักอยู่เขาซักอยู่ <laughs> สีมันเหมือนกันบางทีก็หมุนเวียน <laughs> มี 2-3 ชุดหมุนไปหมุนมาเนี่ยแหละนะก็ไม่รู้จะใส่หลายชุดทำไมนะอย่างนี้แหละเรานะมีไม่กี่ชุดหรอกวนไปวนมาอย่างนี้แหละนะ <laughs> จังสังเกตดีจัง นะคุณนิตยานะอยากฟังอาจารย์เทศเรื่องของ จรณะ15วิชา8คืออะไรคะโอ้วันหน้าวันหน้านี่เราโหการเมืองที่แท้จริงเลยละจรณะ15วิชา8เนี่ยประชาธิปไตยที่แท้จริงเลย นะจิตที่บริสุทธิ์ นะ หาฟังย้อนหลังได้ไหมคะเมื่อวานอาจารย์ตอบคำถามให้ฟังเรื่อง เสียงสองอยากฟังให้ละเอียดขึ้นว่างั้นโอ้วันหน้าวันหน้า เสียงสองไม่รู้มันอยู่ตรงเทปไหนมีเหมือนกันเราแต่ไม่รู้อยู่เทปไหน อธิบายมาโอ้โหเสียงสองนี่รู้สึกหลายปีแล้วด้วยนะ หลายปีแล้วไม่รู้อยู่ตรงไหน เอาเดี๋ยววันหน้านะวันหน้าวันหน้า จาก กิจกรรมหมอเขียวคุณจริยา กินดีอยู่เบิกบานส่วนคนที่หลงกระดาษเปื้อนหมึก ให้เขากินกระดาษไปก่อนค่ะ เดี๋ยวเห็นทุกข์แล้วจะเห็นธรรมค่ะฟันธงเปี้ยงใครมีปัญญาจะตื่นรู้ได้สาธุค่ะถูกต้อง นะ จาก Facebook หมอเขียวแฟนคลับ นะคุณปัญญายศสุวรรณ ศีลห้าข้อทำให้สังคมร่มเย็นคดีรายวันจะไม่เกิดอีกรับประกัน 1,000,000%ครับ ถูกต้อง คุณสติพลจนพัฒนา ขอชื่นชมหมอเขียวผู้เด็ดเดี่ยวผู้เชี่ยวชาญกับการรักษาทั้งภายนอกภายในทุกเวลาขอบคุณมากจากคนดีครับ ตกลง ขอบคุณ คุณเวียงทองนุ่นภักดี ยุคนี้เป็นยุคเปิดเผยตัวตนคนชั่ว จะทำให้คนเห็นชั่วที่ซ่อนอยู่ ทำให้รู้ธาตุแท้ของคน โดยมีวิบากร้ายวิบากดีเป็นตัวเปิดเผยความจริงค่ะใช่มันจะเปิดเผยความจริงไปเรื่อยๆยุคนี้ นะ คุณ อาบี แรม ได้ความรู้มากขึ้นทางโลกทางธรรมคู่กันไปเลยค่ะ นะ คุณนภาลัยแมนอิหลีเจ้าค่ะว่านะ ตกลงนะ ภา <laughs> ษาอีสานแมนอิหลีแปลว่าใช่แล้วนะคุณลิเดีย ประเทศชาติจะเจริญต้องเปลี่ยนนักการเมืองทั้งหมดค่ะ คือถ้าเปลี่ยนทั้งหมดได้ก็ดีนะแต่มันทำไม่ได้หรอกเปลี่ยนได้บางส่วนเปลี่ยนให้ได้มากที่สุดนะ เปลี่ยนทั้งหมดนั่นแหละแต่เปลี่ยนให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเปลี่ยนได้แต่จะเปลี่ยนทั้งหมดเลยเปลี่ยนไม่ได้หรอกแต่จะเปลี่ยนได้เป็นส่วนๆไป เปลี่ยนได้เป็นส่วนๆแล้วเปลี่ยนให้ได้มาก เปลี่ยนให้ได้มากกันแหละ นะดีที่สุด ยนุช ภูมิอมร นะ ปฏิบัติศีลห้าที่ถูกตรงคนแรกที่ผาสุกคือคนปฏิบัติ <laughs> ถูกต้องนะทุกการคิดพูดทำ มีแรงเหนี่ยวนำส่งผลให้คนใกล้ตัวเริ่มเปลี่ยนพฤติกรรมทำตามเราและจะขยายความผาสุกร่มเย็นจริงตามบททบทวนธรรมที่อาจารย์สอนกับคารวะอาจารย์หมอเขียวค่ะ ตกลงถูกแล้ว เอาไปภาคเพียรปฏิบัติกันทำความเข้าใจกันสื่อสารกันไปแต่ละวันแต่ละวัน นะ โอ้โหมันเข้มข้นเนาะเนื้อการเมืองหรือว่าเนื้อหาต่างๆสถานการณ์บ้านเมืองมันเข้มข้น อาจารย์ตั้งใจจะลง 7 นาฬิกาทุกวันนะ แถมทุกวัน โอทีทุกวันนะตอนนี้ 8 โมงกว่าแล้ววันนี้เยอะกว่าเพื่อนด้วยวันนี้ โอ้ยนะตอนนี้ 8:24 น.เอาละพอสมควรแล้วนะเดี๋ยวอาจารย์ต้องใส่ขึ้นบรรยายตอนไหนดีแล้วเนี่ยนะ 10:30 น.นู่นแหละนะ วันนี้อาจารย์ตอบคำถามนะสุขภาพดีวิถีธรรมตอบคำถามต่างๆก็เอา 10:30 น.ก็แล้วกันนะ ยกเวลาคืนให้เพราะเอาของเขามาชั่วโมงครึ่ง นะเอาเวลาเข้ามาเกือบชั่วโมงครึ่งคืนให้ นะคืนให้เท่าไหร่แล้วเนี่ย ก็ต้องคืนให้เนาะ คืนให้แล้ว 10:30 น.ค่อยบรรยายกันแล้วกัน นะ ก็ประมาณนั้นอ้าวสำหรับวันนี้รายการธรรมะพาพ้นทุกข์หมดเวลาแล้วพบกันใหม่โอกาสต่อไปเจริญธรรมสำนึกดี มีใจไร้ทุกข์ทุกท่าน